สวัสดีจ้าถ่ายบรรยากาศเอ่อ อันสดชื่นในเบื้องเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็มีแดด เริ่มมีแดดอากาศเริ่มดี แต่ก็ยังหนาวอยู่เด้อจ้ะเด้อ เบิ่งรถไปหน่อยเด้อรถเป็นน้ำแข็งจ้ะน้ำแข็งเกาะเด้อ แต่มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานจ้ะบ่ต้องไปขูดน้ำแข็งแล้วจ้ะเนาะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเนาะจ้ะ บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อแล้วจ้ะเพราะว่า บ่ค่อยสิมีอารมณ์ปานใดช่วงนี้เนาะ หลังจากที่อดตาหลับขับตานอนติดตามข่าว แต่ว่าคนทั่วๆประเทศก็คือสิเป็นคือกันเนาะ แล้วก็มาจบตรงที่คำว่าแม่นี่ล่ะจบแล้ว เศร้าติดตามแล้วติดตามอันแต่เบิ่งตอนท้ายว่า จะเป็นจั่งใดต่อไป แรกๆนะติดตามทุกช็อตติดตามทุกไอ้นั่นเลยอิหยังขึ้นมาเข้าไปเบิ่งหมด เบิ่งจนฝัน คักบ่คักก็เบิ่ง จนว่าเอาไปฝันพุ่นล่ะจ้ะ เงืดหลาย หรือโตนหลาย ตอนนี้ก็ เริ่มเริ่มกลับมาปกติแล้ว เบิ่งจนเครียดเด้จ้ะพี่น้อยเบิ่งจนว่าอินไปนำจนว่าแบบเป็น ศูนย์ โมโห หงุดหงิด เป็นทุกอย่างเอาโลด เอ้าบัดนี้ก็ เศร้าแล้วเนาะเป็นหมากันทั่วประเทศแล้ว เห่าหอนกันนะทั่วประเทศแล้วบัดนี้อาหารหมาขายดีอีกแล้ว อุ้ยบรรยากาศแหม แดดได้จ้ะตอนเช้าๆแดดมันส่องพุ่น ถ่ายในป่าให้เบิ่งอู้ป่าใหม่ ตอน ใบไม้มันก็กำลังสิ เป็นเป็นไอ้ตะปุตะปิเนาะกำลังสิแตกออกมา เริ่มแล้ว เริ่มจะได้หาเก็บผักเก็บมีกินแล้วโอ้ยมา นกมันมาเนี่ยก็หากินอันหมากไม้ในสวนพี่น้อย นี่จ้ะ อันก็กินอิ่มแล้วก็บางเที่ยก็บินมาอันส้นหน้าต่างเฮาเด้ เพราะว่าหน้าต่างมันพี่น้อยบ่ได้เอาสติกเกอร์มาแปะไว้เนาะ นี่ หน้าต่าง <laughs> กระจกเนี่ย บินมาส้นตึงเลยนะบางเที่ยนั่งนั่งอยู่ตกใจเด้ อืมตายบ่นะ แต่ก็บ่ตายจ้ะส้นแล้วก็บินต่อ ตายเบิ่งเห็นนางนั่งต้องมองอยู่นะ มากินไอ้หน่วยสนหน่วยสนแห้ง มันนกอีหยังบ่เนี่ยนกพิราบบ่ ไปละ <coughs> นี่นะจ๊ะ ถ่ายให้เบิ่งจะได้หายคิดถึงกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งกระจกพี่หน่อยเด้อ แดดส่องมาเบิ่งกระจกข้างนอกนะ กระจกสกปรกคัก เดี๋ยวจะได้เช็ดกระจกได้บัดนี้ อันนี้ขาวๆบนหลังคานั่นน้ำแข็งเลยจ้ะน้ำแข็งมันเกาะ ตอนนี้อุณหภูมิมันก็อยู่ประมาณ ศูนย์องศา แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันติดลบติดลบประมาณสามถึงสี่องศา ตอนเช้ามากก็เริ่ม เริ่มอุ่นๆขึ้น อยู่ที่ ศูนย์ มื้อนี้ก็อยู่ตกอยู่ประมาณเอ่อเจ็ดหรือว่าแปดองศาเนาะตอนบ่ายๆแต่ว่าตอนเช้ามันยังหนาวอยู่จ้ะ เนี่ยมันยังเป็นอัน เป็นเกล็ดน้ำแข็งเกาะตามหลังคาเกาะตามไอ้ ตามหญ้าในสวนนี่ก็จะขาวๆพุ่นเกล็ดน้ำแข็งเลยจ้ะ มันก็จะเป็นอัน พระอาทิตย์กำลังขึ้น ผู้คนก็นอนตื่นสวยกันเนาะวันหยุดเนาะ มีแต่พี่น้อยแหละตื่นแต่เช้า หกโมงเช้าก็ตื่นขึ้นมาแล้วเพราะว่าเป็นความเคยชิน หกโมงหกโมงครึ่งอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อยจะตื่น มากินกาแฟมาอัน เบิ่งข่าวโน่นนี่นั่น โอเคจ้ะคลิปนี้ก็มาพอหายคิดถึงเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้ะเดี๋ยวมีหยังสิมาลงให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ